ค่ะซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันแรกของการเปิดเทศกาลกินเจนะคะ ทางด้านของประธานเม่งหงีเจตัวและบ้วนเฮงเจตัวก็นำเหล่าเจอิ้วนับพันคนร่วมอัญเชิญองค์ฮุกโจ้จากศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมสู่สองโรงเจของจังหวัดจันทบุรี เพื่อเป็นองค์ประธานให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมกราบไหว้ขอพรเนื่องในเทศกาลถือศีลกินเจจังหวัดจันทบุรีค่ะ วันที่ 23 กันยายนถือเป็นวันแรกของเทศกาลถือศีลกินเจผักปลอดสารพิษเนื่องในเทศกาลถือศีลกินเจประเพณีโบราณเทิดพระเกียรติพ่อหลวงทำความดีถวายพ่อจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2557 ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นเป็นเวลา 9 วัน 9 คืน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2557 เจอิ้วในจังหวัดจันทบุรีกว่าพันคนจึงร่วมแต่งกายชุดขาวเพื่อประกอบพิธีอัญเชิญองค์เต่าเล่าแชกุล องค์กิ๋วอ้วงฮุกโจ องค์หนำชิงแชกุล และองค์บักเต้าแชกุง เพื่ออัญเชิญองค์ฮุกโจจากศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมสู่สองโรงเจในจังหวัดจันทบุรี เพื่อประดิษฐานให้ประชาชนร่วมกราบไหว้ ขบวนแห่ได้เริ่มจากบ้วนเฮงเจตัววัดเขตนาบุญญารามที่จัดเทศกาลถือศีลกินเจเป็นปีที่ 127 โดยมีนายทรงยศเสือสกุลประธานบ้วนเฮงเจตัวและอาจารย์คฑาชินบัญชรนักพยากรณ์ชื่อดังนำคณะกรรมการบริหารประจำปี 2555 ถึง 2557 และเจอิ้วร่วมอัญเชิญเกี้ยวสวรรค์ไปสมทบกับขบวนของโรงเจแม่งีสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานที่จัดเทศกาลถือศีลกินเจเป็นปีที่ 28 โดยมีมังกรล่อโกขบวนสิงโตและคณะกรรมการสีสันเจ้าร่วมพิธีที่มุ่งเน้นชำระล้างจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ไม่เบียดเบียนสัตว์สร้างความปรองดองสมานฉันท์ผ่านบริเวณสี่แยกตังเองเข้าสู่ตลาดน้ำพุผ่านห้างสรรพสินค้ายิ่งใหญ่ซูเปอร์เซ็นเตอร์ผ่านโรงแรมเกษมสารเข้าสู่ศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมสถานที่ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นคณะกรรมการทั้งสองโรงเจได้นำประชาชนชาวจันทบุรีที่ถือศีลกินเจและผู้มีจิตศรัทธาร่วมพิธีรับองค์กิ๋วฮ่องฮุกโจหรือพิธีรับเจ้าณศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมเพื่อความเป็นสิริมงคลตามประเพณีจีนโบราณที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานพร้อมร่วมการอัญเชิญองค์กิ๋วฮ่องฮุกโจผ่านชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ถนนเทศบาลสาย 2 ท่ามกลางเหล่าเจอิ้วร่วมอนุโมทนาบุญอัญเชิญองค์กิ๋วฮ่องฮุกโจสู่บ้วนเฮงเจตัวและเมงงีเจตัวเนื่องในเทศกาลถือศีลกินเจจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2557 ค่ะ